จะเป็นที่ของผู้ใดเออ ควรตั้งเต็นท์อยู่ข้างในหุ่นที่ของข้าเจ้า เออ แม่งขี้นาคว่าสั้นว่า โอ้ยจักผู้ใดเป็นแม่งขี้นาคมีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบ่มีเด้อแม่งขี้นาคอยู่นี่เด้อ เต็มเลยมาเบิดโรงพักให้ไดบ่นี่ ผู้ใดเนาะแม่งขี้นาคเนาะ อย่ามาแถวนี้เด้อแม่งขี้นาคเอ้ย เออ อย่าจะมีอารมณ์ครับเออ คุณน่ะจักนายหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฟังนี่สิบครับบ่ร่วมในเต็นท์นำเด้ เออสิบ อยู่พุ่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบฟังพุ่นกับสิบครับ เอ่อที่เห็นนะครับตามที่เห็น อันนี้มีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบ่มีแม่งขี้นาคนะครับเออ ลงมาได้ยินแววๆแม่งขี้นาคว่าสั้นโอ้บักใดเว้าวะ เออ
ด่านเต็มเลย
มาเว้าทั่วทีบทั่วแดงเด้อมันบ่แม่นเด้เออ คนคือกันครับบ่มีแม่งขี้นาคดอกอยู่นี่มีแต่คนประชาชนล่ะกับตำรวจเท่านั้นล่ะครับจะมาหาเว้า จะมาหากวนเว้ากวนอยู่นี่ อืม มันมันมันบินขี่บ่ได้ขึ้นนกหรอกครับเออ บักใดเว้าแม่งขี้นาคว่างหันน่ะ คักหลาย มีแต่เจ้าหน้าที่ดีอยู่นี่ เออ เออ คักหลาย ว่า ลงมาแม่งขี้นาคคือเสียงลมเฮ้ยใดบ่ เสียงลมผมสงสัยเป็นเสียงลม เออ ครับ
ผมมาไปดูป้ายมามีป้ายผู้ควบคุมอ่ะรายชื่ออยู่สามราย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัน คลิปแรกผมได้ยินอยู่เสียงลมเสียงลม เออ เอออ๋อเป็นตะอุ่นใจครับเจ้าหน้าที่สภ.ยางตลาด เวลานี้เวลาสิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที อืม เพื่อน เว้ามวนครับตำรวจย่างตลาดเฮา แต่ว่าล่มเสียงล่มวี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 มาซุ่มแม่งขี้นาคมานะโอ้ยบักหามเอ้ยสนอก เออ ล่มเสียงล่มอีหยังอ่ะเสียงล่มย่างตลาดนี่มัน คักอยู่พูดอ่ะ บอยแบนด์ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิง